นางเอกเรื่องนี้หน่อยยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะคะ กับเรื่องมิติรักผ่านเลนส์ค่ะ
หลายคนจะงงว่าเอ๊ะไปเป็นมายังไงทำไมเราถึงข้ามมาเล่นกับทางนี้ได้เลย
ค่ะก็มีการชักชวนจาก PPTV ด้วยค่ะ ผ่านนาดาวก็บอกเออลองไหมพี่ที่นาดาวก็บอกว่าเออบทมันน่าสนใจดีนะก็เลยลองมาดูค่ะ
ส่วนเราตื่นเต้นกับคำว่านางเอกอะไรขนาดไหน
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติก็จะไม่ใช่แบบเล่นเป็นนางเอกอะเนาะแต่ว่านี้เขาแบบเลยเราเลือกเป็นนางเอกเลยก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วต้อง character ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมคะเรื่องนี้
อ๋อ ก็จากเดิมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้จะโตขึ้นนะคะ
ละครเรื่องนี้บอกเลยว่าเตรียมสร้างคู่จิ้นคู่ฟินคู่ใหม่แน่ๆค่ะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามชมกันให้ได้
แล้วก็จะเหมือนแบบเราใช้ชีวิตมามากกว่าตัวละครเก่าอะไรเงี้ยเหมือนเจนโลกมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
หลายๆคนก็จะมองว่ามาเล่นช่องนี้เพราะว่าคุณพ่อเราแบบว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
กับละครผมม้าหน้าเต๋อค่ะ
รู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกยังไงนะคะค่ะ
เรานอยไหมที่คนมองแบบว่าเราใช้เส้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แบบยังไม่มีใครพูดอย่างนั้นเลย ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันมีกระแสตามมาทีหลังเราจะรู้สึกอะไรยังไง Belle มองกล้องค่ะ
ค่ะก็ไม่รู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ใช้นี่ค่ะ เพราะว่ายังไงเขาก็ทางBP ก็คือติดต่อมาทางนาดาวโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้แบบใช้เส้นสายหรืออะไรอะค่ะ
คือยืนยันว่าเป็นด้วยความสามารถที่เขามองเห็นเราเนาะ
ใช่ค่ะ ก็โอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
เรียกว่าเราไม่ได้ซีเรียสหรือว่าอะไรเจอกระแสอะไรอย่าง
กับถ่ายรูปด้วย
ไม่เลยค่ะ
กับคุณพ่อได้มีพูดคุยถึงเรื่องนี้กันบ้างไหมคะว่าเราจะมาเล่นละครที่ช่องเขาอะไรอย่าง
ก็ก่อนหน้านี้มีพูดบ้างพ่อเหมือนว่าเออเนี่ยอยากให้มาลองนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นคิวเราไม่ได้เรามีถ่ายฮอร์โมนอยู่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วพอถ่ายจบก็อ่ะลองดูอะไรเงี้ยค่ะใช
ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะเชิญเข้างานไปพักผ่อนสักเล็กน้อยนะคะ และต่อไปค่ะพบกับละครที่เรียกว่า
แสด่งว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อก็จีบ
แซ่บจริงๆแซ่บ
ชวนมาอยู่เหมือนกัน
ใช่แต่เราก็บอกว่าเออเนี่ยเราถ่ายฮอร์โมนอยู่นะอะไรเงี้ย
จริงๆรักร้อนออนไลน์ค่ะเรียกว่าละครเรื่องนี้นะคะเคยเป็นนวนิยายออนไลน์ที่สนุกสนานมาแล้ว
แล้วหลังจากนี้คุณพ่อชวนต่อเลยไหมคะว่าจะให้อยากให้เล่นอีกหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะคะค่ะปกติไม่ค่อยได้เจอกันขนาดนั้นอยู่แล้ว
ขอปรบมือต้อนรับค่ะทีมผู้จัดและนักแสดงจากรักร้อนออนไลน์ค่ะ
แต่ยังไงคือเบลก็ยังเซ็นสัญญากับทางนาดาวอยู่
ใช่ค่ะสัญญานาดาวอยู่ค่ะ
มีแนวโน้มว่าอยากจะอิสระอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะเพื่อจะได้เล่นในหลายๆ
ตอนนี้ยังนะคะเพราะอยู่กับนาดาวก็แบบสนุกดีอะค่ะใช่ไม่ได้คิดอยากจะไปค่ายไหนอยู่แล้ว
สัญญาเหลืออีกเยอะไหม Belle สัญญากับนาดาว
ก็เรื่อยๆอะค่ะ
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วเชิญ
ถามถึงเรื่องการเรียนหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เรื่องการเรียนเหรอคะ
ถ่ายภาพกันสักเล็กน้อยค่ะ
เรื่องการเรียนก็ดีค่ะพอไปได้อยู่ค่ะ
จะกระทบกับงานกับแบบการเรียนไหมกับการทำงานของเรา
ไม่นะคะเพราะว่าเบลก็ต้องแบ่งเวลาว่าโอเคเสาร์อาทิตย์นี้ขอถ่ายนะส่วนวันธรรมดานี่ขอเรียนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่กระทบกัน
แต่เราก็มองเรื่องเรียนเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
พี่ย้อนถามนิดหนึ่งได้ไหมอยาก
ยังไม่มีนะคะ
อยากจะเล่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเออ
โหหนูแล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเลยค่ะหนูยังไงก็ได้เลยค่ะ
Belle พี่ย้อนถามนิดนึงอย่างพอคนมองว่าเราเป็นลูกคุณพ่ออย่างเงี้ยเวลาเราไปถ่ายทำในกองจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรอย่างนี้แบบคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยนะเขาก็ treat หนูเป็นเด็กเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีเขาแบบถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหมหนูแบบไม่หนูก็แบบเป็นเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ใช้เส้นพ่อเข้ามาหนูเข้ามาเพราะว่านาดาวฝากเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะทำให้เรายิ่งเกรงๆมาถ้าเกิดว่าใครจะมาแบบว่า ให้ความช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยมาแบบ take care เราเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีใคร take care หนูเป็นพิเศษเลยนะทุกคนก็ treat หนูเหมือนแบบเหมือนเด็กเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วหนูก็ทำตัวปกติเหมือนกัน
ครับสวัสดีครับชื่อตุลครับภากรนาสิริชัย
เห็นว่าเรื่องนี้มีหลายคู่ด้วยนักแสดงมีหลายคนมาก
รับบทเป็นน็อก
ค่ะ
มีพี่นุ่นศิลพันธ์เนี่ย
ครับผม
ใช่ก็หนูเล่นกับพี่น็อตนะคะ
เดี๋ยวมองกันหน่อยลูก